สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ วันนี้จะพามาดูราคานะครับ ราคานักเตะ ของเมื่อวานนะครับกับวันที่สี่แล้วกันนะครับสองวัน ก็ มี ราคาตกหมดเลยนะครับ กาลาเกอร์นะครับ จากคริสตัลพาเลซราคา จาก หกจุดหนึ่ง นะครับไปเป็น หกจุดศูนย์ นะครับวิลล็อกนิวคาสเซิลนะครับ ราคาตกจาก ห้าจุดห้า เป็น ห้าจุดสี่ เทนี่นะครับอาร์เซนอล ห้าจุดศูนย์ เป็น สี่จุดเก้า นะครับ แล้วของเมื่อวันที่สี่นะครับวันที่สี่ ไดเออร์นะครับ ราคาขึ้นครับสเปอร์ สี่จุดหก เป็น สี่จุดเจ็ด นะครับ เอดูอาร์ดของคริสตัลพาเลซนะครับ เอดูอาร์โด ราคา หกจุดหนึ่ง นะครับ เป็น หกจุดศูนย์ แล้วก็ดูบาก้านิวคาสเซิลนะครับ จาก สี่จุดห้า เป็น สี่จุดสี่ ครับผม แล้วก็วันที่สามนะครับ มีวันที่สามด้วย เป็นอลอนโซ่นะครับของเชลซีจาก ห้าจุดหก เป็น ห้าจุดเจ็ด นะครับ ราคาขึ้นอดัมเซาท์แฮมป์ตันนะครับ หกจุดเจ็ด หกจุดหก เมอร์ฟี่นิวคาสเซิลนะครับ สี่จุดเจ็ด เป็น สี่จุดหก ลิวาเมนโตเซาท์แฮมป์ตัน จาก สี่จุดสาม เป็น สี่จุดสอง นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับเรามาดูว่าคนไหนจะมีราคาขึ้นราคาลงกันบ้างนะครับนักเตะ ยี่สิบห้า คนนะครับ ก็ คนแรกนะครับ ริชาร์ลิซอนนะครับ ราคาก็ใกล้จะขึ้นแล้วนะครับ อยู่ตอนนี้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก ละ ผมไม่แน่ใจว่าริชาร์ลิซอนเนี่ย จะโดนแบนไหมนะแต่ผมว่าถ้าไม่น่าจะโดนแบนหรอก เพราะว่าไม่งั้นคนก็คงไม่ซื้อเข้าหรอกนะ ไอ้โดนแบนกรณีปา ไอ้เนี่ยนะครับจุดพลุนะครับจุดพลุตอนแมตช์ที่ชนะเชลซีนะครับ ต่อมา เอ็นเคเทียนะครับ เอ็นเคเทียอาร์เซนอล นะครับ เอ็นเคเทียก็ ราคา ห้าจุดห้า นะครับ ก็น่าจะขึ้นนะครับ จะไม่เคยเปลี่ยนเลย ห้าจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่ แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเท่าไหร่นะมันถึงจะ ราคามันถึงจะเปลี่ยนนะครับ ต่อมาชไมเคิลนะครับของเลสเตอร์ สี่จุดเก้า นะครับ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด ละกำลังจะขึ้นนะครับ พวกราคากำลังจะขึ้นเนี่ยแสดงว่ามีคนซื้อเยอะนะครับ แล้วก็ไวด้าของเบอร์ลี่นะครับ ตรงหน้า ห้าจุดสอง นะครับ โอนเนอร์ ศูนย์จุดหก กำลังจะขึ้นเหมือนกันนะครับ ต่อมา อันนี้อ่านว่ากีไฮนะคิดว่าคริสตัลพาเลซนะครับ defense สี่จุดห้า นะครับกำลังจะขึ้น แล้วก็เคลลี่นะคริสตัลพาเลซ สามจุดแปด กำลังจะขึ้น ผมว่า สามจุดแปด น่าจะเป็น เพราะว่าถูกเขาก็เลยซื้อไว้นะครับซื้อเยอะแล้วก็เชลซีเมาส์นะครับ ของเมาส์นี่ราคากำลังจะลงนะครับ ราคาจะลง ต่อมากอร์ดอน กอร์ดอนก็ สี่จุดหก กองกลางเอเวอร์ตันก็กำลังจะขึ้นนะครับ เอเวอร์ตันเตะเบิร์นหรือเปล่า เอเวอร์ตัน กอร์ดอนนะครับ มีเบิ้ล สองนัดเลยนะครับสองนัดก็คือ สี่เกมนะครับสอง game week เตะสี่นัดนะครับกอร์ดอนก็น่าสนใจแล้วมาก็มานี่นะครับมานี่กำลังจะขึ้น สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับมานี่ช่วงนี้หลังๆก็ยิงบ่อยนะ เหมือนเริ่มมีความมั่นใจ โฟเดน เจ็ดจุดแปด นะครับ โฟเดน อลิซอน หกจุดศูนย์ ก็กำลังจะขึ้นนะครับ ดีอาร์นะครับ หกจุดหนึ่ง โรเบอร์สันนะครับ เจ็ดจุดสาม เบเวอรี่ฮาวนะครับ สี่จุดสี่ สี่จุดสี่ ก็ตอนนี้กำลังจะลง หัวลูกศรมันลงนะเบเวอรี่ฮาว ต่อมามิงนะครับมิงก็จะขึ้นเหมือนกันแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ละ target แปดสิบหก เอเดอร์สันนะครับผู้รักษาประตูของ แมนซิตี้โรดิโก้นะครับ แมนซิตี้มิดฟิลด์นะครับ วัตคินกองหน้าของแอสตันวิลล่านะครับ เตะเบิลนะครับสี่นัดเลย นะครับ วัตคินเดอะบอย เดอะบอยของแมนซิตี้นะครับ ก็กำลังจะขึ้นเอเมอร์สันโรยัลของสเปอร์ก็กำลังจะขึ้นนะครับ แดนเบิร์นของนิวคาสเซิลนะครับราคาลง อันนี้อะไรยังของ ของ B กลุ่ม B นะครับ สี่จุดห้า มีคน owner หนึ่งจุดหนึ่ง เลยนะก็เยอะอยู่นะฟานไดนะครับ ยี่สิบจุดสอง owner หกจุดแปด กำลังจะขึ้นเหมือนกันนะครับอีกคนหนึ่งแมตติแคส แมตติแคสตันวิลล่า ห้าจุดสาม ก็กำลังจะขึ้นนะครับแต่ว่าซาฮาราคาลงแล้วนะครับซาฮา ซาฮาราคาตกแล้วนะครับ โอเคก็มีแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ